สิบแปดจุดสามศูนย์ แล้วมาจับหมูกันนะครับทุกคนวันนี้สมาชิกเยอะมาก สามสิบสาม คน ใคร add ก่อนได้จับก่อนนะ ผมบอกไว้เท่านี้แหละ เพราะผมรับจากด้านบนนะครับ โอเค เดี๋ยวใครไม่ได้ก็วันอื่นๆยังมีนะครับ มีทุกวันนะครับ เรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะเม้น ไอ ดี ปักหมุดไว้ในวันต่อวันนะครับ มีอะไรคอมเมนต์ได้ ส่วนที่ผมไม่ได้ add เพื่อนหลายคนว่าเพราะว่า ก็จะไม่ว่ามัน ผมไม่ได้มีเวลาว่างดูแลฟาร์ม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะครับ ครับ ขอโทษด้วยนะ ผมทำเป็นการแจกแบบนี้แล้วกันนะครับ ก็คือผสมมาให้จับนะ <coughs> แต่ตอนนี้รับรับแล้วไม่มีใครมาจับเลยเหรอ ใช่ดีนี้ไหมเนี่ย โอเค สามชั่วโมงโต โอเค มีคนมาจับแล้วครับ เฮ้ย วัน วันนี้คนแอดสามสิบกว่าคนเลยนะ น่าจะขึ้นฟีด ขึ้นฟีดหรือว่าอะไร มาจับแค่คนเดียวไม่เป็นไรครับ เรื่อยๆ เดี๋ยวรอดู ถ้ามีคนจับเพิ่มเยอะๆ เดี๋ยว มาแจกต่อนะครับ ช่วงนี้ก็ผสมกลางๆนะครับ ปีกทองก็ออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ ผมสองร้อยขวดออกตัวหนึ่ง บางทีไม่ออกเลยเวอร์เกินนะครับ เรทเริ่มแปลกแหละ ดูว่าดวงผมไม่ดีวะ เหมือนเดิมนะครับ ที่แจกหมูห้ามให้อาหารนะครับ ใครให้อาหารผมจับติดคือผมไม่ไม่รับแอดแล้วนะครับ เพราะถ้าคุณให้อาหารแล้วคนอื่นที่มาต่อด้านหลังจับไม่ได้นะ โอเค สองนาทีแล้วยังไม่หมด เดี๋ยวผมไปขโมยมาเพิ่มแล้วกันนะครับ เป็นฟาร์มที่ผมทำรองไว้เผื่อคนมาจับเยอะนะครับ ได้เท่าไหนเอาเท่านั้น หนึ่ง โอ้โห แล้วมันไม่ติดเลยอ่ะเพื่อน โอเค แสนห้าไปแล้วครับ แจกเรื่อยๆทุกวันนะครับ ใครไม่ได้ไม่ต้องเสียใจ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีก หกโมงครึ่งเวลาเดิม อุ้ยจับติดหมดเลย อีกทีเดียว ทีสุดท้าย โอเค ไม่ติดเหลือไว้ตัวหนึ่ง สมบูรณ์แบบครับ อ่าครับ เริ่มมีคนมาจับเพิ่มแล้ว ใครได้ก็ยินดีด้วยนะครับ ใครไม่ได้ก็รอบหน้า พรุ่งนี้มาใหม่นะ เหลือกี่ตัวเนี่ย <coughs> เดี๋ยวประมาณนี้แล้วกันครับ ผิดพลาดประการใด <laughs> ลิ้นพัน ผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับ ใครไม่ทันก็รอแจกพรุ่งนี้เม้น ยู ไอ บี ที่ปักหมุดนะครับ ส่วนมาก ไอ ดี ที่ผมจะแจกจะปักหมุดไว้นะครับ คลิปแรกนะ